นี่ถั่วเขาช่อง ถั่วเขาช่อง ถั่วเขาช่อง
ไม่ถึงมันไม่ขาบอะ
รู้ไหมสิ แล้วเงี้ยตรงไหนละอ๋อนี่ดูนี่เละแงะ
อ่ะ มันจะหลุดไหม ดูนะ นั่น มันต้องขาบ
อะไรตีมุมละป้าเมียน
แล้วอะไรอีกเนี่ย
แล้วข้าวปลาเข็บข้าวปลาวะ
เนี่ยข้าวอยู่นี่
ป้องนี่เดี๋ยวเขานั่นถึงนี่เนี่ยมันก็ไอ้นี่เขาเย็บไว้นี่ไง
ไปดูดิเสียบให้มันแน่นเสียบให้มันแน่น
เขาเอาเชือกเย็บไปเลยนะมันก็แน่นแล้วนะ
หลุดนั่นอ่ะ ยังมาเลยอ่ะ
อะไรหน่อยเดียวพอขาพอขาพอ จะซักเยแสง จะซักเยแสงเจ้าของพี่
เจ้าของผี
วันนี้วันสงกรานต์นะ
วันนี้วันสงกรานต์
ไปเล่นด้วยกันนะ
ไปเล่นด้วยกันนะ
อ้าว มีข้าวมีปลา
มีข้าวมีปลา
เอาแป้ง
แป้ง
แป้งเอาแป้งมา แป้งน้ำมัน
แป้งมานะทากระลุงเลยอ่ะให้
อาหารนี่แหละไปช่วยวันนี้วันสงกรานต์เล่นสนุกสนุก
ตอง
สงกรานต์ค่ะ
มึงต้องหาไม้มาเผื่อ
เนี่ยตายเล่นด้วยกันนะถ้าออกขอให้เขาออกง่ายๆนะ
ยังหรอก
ออกง่ายๆไป
มาสนุกด้วยกันนะคะ
ใครเข้าไปก็ ก่อน น้ำ
ใช่
จ้าไปเล่นกันนะสนุกนะ
เอาก็
เอามันอะไรเอาออกดิเอาออก เอาออกจากแก้ว
เอาปะปูนะคะ
มากมีผูด้วยนะ ตากระยายตักจะเสงมีมากมีผูด้วย แล้วเราก็พูดเรื่อยไปเรื่อยไปแบบนี้แหละ
นั่นไง
ยายเวียน ยายพง ป้าเก
ปุ่น ปุ่นไม่ปุ่น
อายุ
เครื่องบอมครับ
เอาจับลูกจับ ขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย ไปแบกไปก็ได้เอาแบกไปเลย แบกไปเลย ได้ไปเอา
ชื่อสารัตน์มีนามค่ะ
อ่า
เป็นตัวแทนของหมู่บ้านหนองเผาถ่านค่ะ
การที่ทำเป็นเรียกว่าการเส้นผีกระด้ง
ค่ะ
เพราะอะไร
อันนี้มันเป็นสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษอะค่ะ จะมีทุก ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี
อ่า
ของประจำของหมู่บ้านเป็นประเพณีผีกระด้ง ก็จะมีการไปเซ่นไหว้ ผีบรรพบุรุษ ให้มาร่วมสนุกในกิจกรรมสงกรานต์ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาทำตรงนี้ได้
พอดี สืบต่อจากยายเมียดอะค่ะเพราะว่ายายเมียดก็ไม่ไหวแล้ว
อือฮึ อายุเยอะแล้ว
อายุเยอะแล้วค่ะ
เราก็เป็นเด็กใหม่เลย
เด็กใหม่เลยค่ะปีแรก
อ่าก็คือปีแรก
ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาทำได้ ได้ตรงเนี้ยมา เส้นเนี่ย
จากเบื้องต้นที่สอบถามก็คือต้องเป็นคนที่ ไม่มีองค์ไม่มีคือวีไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ถึงจะไปเซ่นไหว้ได้
อ๋อก็คือเราวีก็ไม่ได้
ว
ใช่ไหมี
ได้แต่ไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ไหมอ๋อ
ใช่ เราก็เลยมาสามารถมาเชิญได้
สมมติว่าคนที่จะมาวีเนี่ยทำไม ผีเข้าล่ะ
มันเป็นความเชื่อ ก็คืออาจจะเป็น ญาติพี่น้องหรือว่าบรรพบุรุษที่เสียไปอะค่ะ
อืม
ก็มาสิงมา อยากจะมาเข้ามาร่วมสนุกอะไรเงี้ยค่ะก็มาอยู่ที่ร่าง
อ๋อ ทุกปีเนี่ย ผีกระด้งเนี่ย เริ่มกี่โมงถึงวันไหนถึงวันไหนยังไงครับ
ส่วนใหญ่จะเริ่มพิธีเซ่นไหว้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะ
ครับ
ก็จะเลิกก็คือ ก่อนพบก่อนตะวันตกดินก็จะต้องเลิก
ปกติคือกี่วัน
ช่วงนี้จะมีแค่วันเดียวอะค่ะ
อ่าฮะ แล้วปีหน้า
ปีหน้าก็เป็นไปได้ก็อยากจะมีสัก 3 วันแต่ว่าก็ต้องดู
อ่า อ่าฮะ
ค่ะ ต้องดู แรงสนับสนุนของหมู่บ้านด้วย
ครับ ครับอืม
เอาแป้งอย่างเดียวพอเอาแป้งมา ได้โอ้สวยแน่เลยคนเนี้ยขายไม่รู้ ขายไม่รู้คนเนี้ย โอ้ยสวย ชื่ออะไรเนี่ย ยายโอ้ จ้าสงกรานต์มาเล่นกันสนุกสนุกนะ สวยมาก สวยแล้วเอาอะไรอีกไหมนะ แม่พี่แล้วจำไว้นะ เอาตีเลยกองยาวเอ้า โอ้ด้วยอย่าชื้นโห อย่าชื้นโห
เอานิ้วโป้งออกก่อน นิ้วโป้ง นิ้วโป้งนะค่อยๆนิ้วโป้ง
หวีติเฮ้ย
นิ้วโป้งนิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้งนิ้วโป้ง จับไม้ จับไม้ ค่อยๆแกะ นิ้วโป้ง
อ้าว
ก็ การจัดประเพณีผีกระด้งของ หมู่บ้านหนองเผาถ่านก็มีประเด็นหลักๆอยู่2ประเด็น หนึ่งก็เป็นการสืบสานจากคน เก่าๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ซึ่งเขาได้ดำเนินมาตั้งแต่ เรายังไม่เกิดด้วยซ้ำ นะ ก็มีการดำเนินการจัดผีกระด้ง มาในชุมชนเนี่ยตั้งแต่คนอายุช่วงนี้ถ้ายังอยู่ก็90 กว่าปีถึง100 ปี ตั้งแต่มีหมู่บ้าน นะครับก็วัตถุประสงค์ก็คือการ สืบสาน วัฒนธรรมของคนเก่าในหมู่บ้าน สองก็มีจุดประสงค์เพื่อ สร้างความเป็นหนึ่งเดียวความสามัคคีของคนในชุมชน เอาผีกระด้งเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่จะมา รวบรวมความมีน้ำใจมีจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้รู้รักสามัคคี ให้เกิดการร่วมมือของคนในชุมชน เพราะว่าพอคนในชุมชนมีความร่วมมือซึ่งกันและกัน ก็จะเกิดความรักหมู่บ้านความห่วงแหงหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดกิจกรรมใดๆ ก็ได้รับความร่วมมือจาก การที่คนในชุมชน เกิดความห่วงแหนเกิดความรัก เกิดการจัดกิจกรรม ในชุมชนก็ทำให้ชุมชนในชุมชนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน พอเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเนี่ย กิจกรรมอะไรของหมู่บ้านจะจัดก็เกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้น นี่ก็คือสองประเด็นหลักๆของ คนในชุมชนแล้วก็มันโยงไปถึงการจัดประเพณีผีกระด้งที่ผ่านมา
อย่าบังอย่าบัง ยายโพดยายโพดเอาลงไปยายโพด ลงช่วยที่ยายโพดหน่อย
ไปแล้วเดี๋ยวไม่มีคน ไม่ตายหรอกยังไม่ตายหรอกโอ้ย
ตายยังไม่ตายนะ
907ให้ตาย
ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายมาหลับนี่นะปะ
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายไม่ตาย
ยังไม่อยากตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไปหลับด้วยกันนะ
ตายวันนี้ ว่าไงว่าไงยังไม่อยากตายสิ
ไปหลับกันนะป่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 ะ
ไปมาเล่นกันเร็ว ไปหลังกันก่อนไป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  ไปตายเป็นไร
โอ้